สวัสดีครับ เพิ่งอาบน้ำนะครับ <coughs> ตากผ้าเสร็จก็อาบน้ำแล้วก็ มานั่งคิดเมนูว่าจะขายอะไรเชื่อว่านึกไม่ออก โทรไปถามแม่ๆเขาก็ คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะกินอะไรดี มีใครมีอะไรนำเสนอไหมครับ ขนมถั่วแปบรอบนี้มีนะ มีห้าสิบกล่อง เดี๋ยวเอาขนมถ้วยไป แซมแซมอีกประมาณสัก สี่สิบ สี่สิบกล่องนะครับ สวัสดีป้าหนุ่มแหม่มตัวน้อยนะครับ ร้อนไหมอะแถวบ้านอะ คือตอนแรกอาบน้ำเสร็จก็ก่อนอาบน้ำก็ปิดแอร์คิดว่าอาบน้ำคงจะเย็น แต่งตัวคงจะไม่เท่าไหร่ สวัสดีคุณหนึ่งอภิวัฒน์เสียงหวานนะครับ แต่ผลสรุปว่าไม่ได้เลย ปิดแอร์ไม่ได้เลย <laughs> อาบน้ำเสร็จมาเหงื่อท่วม รอบไหนก็ไม่ได้กิน ทำไมป้าหนุ่มแหม่มจะไม่ได้กินจ๊ะก็แค่กลับมาแค่คลองหกมันไม่ได้ยากเกินความสามารถของป้าหนุ่มแหม่มเลย บอกเลยว่า จุกจุกรอบเนี้ยแบบดั้งเดิมอ่ะห้าสิบแล้วก็แบบกุ้งอ่ะสามสิบแล้วก็ขนมถ้วยสี่สิบรอบนี้เน้นขนมหวานแบบจุกๆนะครับ อ่ะ <coughs> อุ๊ยหมดแล้วเนี่ยใช้แล้วก็หมดเกลี้ยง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 ก็ต้องเติม ใช่อาบน้ำเสร็จคนร้อนเดี๋ยวไปเอาครีมแป๊บนึง ยำสามกรอบรสจัด สวัสดีพี่แตนนะครับ สวัสดีคุณปิภาวัน สวัสดีคุณเบิร์สนะครับ Forever สวัสดีพี่นุ้ย เอฟ ซี Freelance นะครับ สวัสดีคุณสุดา สวัสดีคุณพรทิพย์นะครับเนี่ยแกะกล่องใหม่กล่องใหม่แล้ว อยู่หน้าเตาใช่ไหมเมื่อก่อนแบบเป็นคนที่แพ้ควันแพ้น้ำมันแพ้การทำอาหารมากเพราะถ้าทำแล้วสิวจะขึ้นทุกวันนี้อยู่หน้าเตาทุกวัน อืมไม่มีสิวสักเม็ด ต้องใส่หน้ามันจะได้ไปแล้วนะครับ แต่เราก็ยังไม่ได้แบบลืมการบำรุงนะครับก็ยังดูแลตัวเองอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่เกี่ยวน้ำผึ้งนางพญานะครับทำให้ ดูเป็นอมตะนะครับ ใช้น้ำผึ้งกับทองคำผสมกันนะครับ ปลาดุกทอดกรอบผัดพริกแกง ว่าจะทำเมนูปลาดุกอยู่นะ สวัสดีพี่หญิงนะครับสวัสดีคุณพรทิพย์ วันที่อยู่ก็ไม่ขายพอกลับรุ่งขึ้นมาขายเลยเชียวคงได้กินหรอกนะ ก็อยู่ต่อหรอกสิ ก็รีบกลับทำไม ก็อ้างเจ้าของบ้านบอกว่าติดเคอร์ฟิว สวัสดีคุณแหม่มอนัญญานะครับ เนี่ยอยู่ในพึ่งนางพญา เหลือสองคนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวต้องสั่งใหม่ครับหมดแล้ว คือขายดีมากสั่งไปทีนึงห้าสิบขวดหกสิบขวดร้อยขวดก็ไม่พอขาย ใครอยากได้รีบออเดอร์มาเลยนะครับ สามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าไม่มีสารสเตียรอยด์ประหลอดอันตรายอะไรแต่อย่างใดทั้งปวงนะครับเป็น สารสกัดจากธรรมชาตินะครับนี่ นะครับพี่บีน้ำพิบนะเป็น brand ambassador นะครับนี่เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าตัวนี้ด้วย จะไปออกเดทที่ไหนเนี่ยออกเดทที่ไหนแล้วพี่อาบน้ำเสร็จอยู่ที่บ้านคั่วกลิ้งสาคูไส้หมู โอเคพี่ตาเดี๋ยวจัดให้แบบจุกๆเลยนะครับ กำลังนอนคิดเมนูอยู่ว่าจะเอาอะไรดีเอ๊ะเอาอะไรดี สวัสดีคุณคาร์ทูนนะครับ แล้วก็ หลังจากนะบำรุงนะเป็นเซรั่มแล้วนะครับ สวัสดีคุณนัทนัทนะปิยพรนะครับเราก็ใช้ตัวเนี้ย ซี บี โอ นะครับ Fullence Booster นะครับ สวัสดีคุณสุชาดาอินนะครับ คิดเมนูไม่ออกจริงใครคิดอะไรออกก็บอกหน่อยนี่ มาส่งหน่อยสะพานพระนั่งเกล้า ไม่ <laughs> ไม่ ใครอยากให้ร้องเพลงให้ฟังอีกไหม เดี๋ยว จะร้องให้ฟังอีกช่วงเย็นๆ สี่ห้าโมงอะไรอย่างนี้ สวัสดีจ้าอากาศ อ่าสวัสดีจ้าอากาศรักษาสุขภาพด้วยจ้าน้องมนน้องเสือสวัสดีครับ ก็ยังไงก็นะครับเนี่ยแหละอากาศแบบเนี้ยต้องป้องกันและดูแลตัวเองได้เลยนะ เพราะว่าถ้า ปล่อยไว้นะ ฝ้ากระนะครับแล้วก็ รอยไหม้จากแสงแดด มันก็จะแผดผิวหนังเรา นะครับผิวหนังเราบางนะครับผิวหนังหน้าเราเนี่ยมันบางมากถ้าเราไม่ปกป้อง นะครับมลภาวะ นับแสงแดดมลภาวะอากาศที่เป็นพิษนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยรังสี ยู วี เอ ยู วี บอกเลยว่า ก็ไม่รู้สินะ หน้าก็จะแก่ก่อนวัยอันควรนะครับ เราก็ต้องบำรุงแบบจุกๆกันไป เอ๊ะกันแดดอยู่ไหนวะ ใช้ทีหาที มันหน้าไหมเนี่ยมันหน้าไหมเนี่ยอ๋อนี่เจอแล้ว สวัสดีคุณ ธนกิจนะครับ สวัสดีคุณสายแจ๊ สายแจ๊ครับอืม อยากถามราราคาที่ครับอ๋อราคาที่นะครับก็ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่สองล้านนะครับ หนึ่งไร่สามงานสิบหกตารางวานะครับ อยู่หลังโรงเรียน ไทยรัฐเก้าสิบสามนะครับ โทรศัพท์มาสอบถามได้ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง หก สาม หก ห้า สี่นะครับ หรือ inbox มาทาง Messenger ก็ได้เดี๋ยวกบตอบกลับไปนะครับ กลัวหนวดด้วยขนลุกมาก หนวดเนี้ยเซ็กซี่ เออลืมบอกนะครับอันนี้ ครีมกันแดดเจนเทนี่นะครับสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ค่าจัดส่งนะครับ ปกติห้าสิบผมเอาแค่สามสิบบาทสี่ร้อยบาทพร้อมส่งจบจุบๆนะครับเอาไปเลย เป็นโปรโมชั่นหมดแล้วหมดเลย เหลือสามสี่สิบหลอดสุดท้ายแล้วจะสั่งใหม่ รอบใหม่ราคาก็เปลี่ยนนะ ขายของเก่ง เอ้า พี่นุ้ยของจริง เราไม่ได้แบบว่ามาอวยของ ใครอยากหน้าตาเด็กเป็นอมตะ ดูสิ กบสามสิบกว่า กบยังหน้าเด้งเด้งดึงๆอยู่เลย ถูกไหม มันก็ต้องรู้จักการดูแลตัวเองที่ถูกต้อง ใช่ปะ เออ สวัสดีคุณยุทธพงษ์เนื่องละออ สวัสดี Big M Make Up นะครับ อันนี้นะครับ เป็น Essence Foundation Liquid นะครับ ปกปิดรอยด่างดำ แล้วก็เป็นการปกป้องนะครับ แสงแดดชั้นภายนอก เพื่อไม่ให้กระทบไปต่อผิวหนังภายในนะครับ เนี่ยป้องกันได้ดีมาก ผสมผสานกันสองตัวนะครับ อันนี้พัน พันแปดหรือพันเก้านะครับ ไปซื้อได้ตามเคาน์เตอร์แบรนด์นะครับเคาน์เตอร์มาทั่วไปนะครับ ผมใช้สี yellow นะครับ ออกเหลืองๆนิดๆนะครับ บางๆนะ ไม่ต้องทาเยอะมากนะครับ ทับกันแดดไปเลย ทำไมต้องใช้ เพราะว่า ผมตากแดดบ่อย อยู่หน้าเตาบ่อยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ทำกับข้าวกันแหละ พอเราไม่ใช้เนี่ย คือแบบเหงื่อนี่ มันเยอะมาก แต่อันเนี้ยพอใช้แล้วเหงื่อมันจะละลาย เดี๋ยวถ้าหมดโทรผิดปีใหม่ เดี๋ยวถ้าหมดโทรผิด ปีใหม่จะเอามาเล่นที่ตลาดนะครับพระเอกเสียงหวาน จ้า บอยซูเปอร์โจ๊กหมดโทรผิด หมดโทรผิดปีใหม่ พี่บอยซูเปอร์โจ๊กผมไม่เข้าใจ อ๋อ จ้า สวัสดีครับ คุณโยสิตา โมเก่งไม่มีใครเกินพระเอกคนนี้จริงๆอ่ะ เรื่องจริง พี่นุ้ย เอฟ ซี Freelance นะครับ เห็นไหม บางเบา ดูเป็นธรรมชาติ พิมพ์ผิด พิมพ์ผิด จ้า พี่บอยซุปเปอร์โจ๊ก สวัสดีนะครับ อันยองอาเซโย ยังอยู่นะครับ ภาษาเกาหลีสมหมายตันเจริญสวัสดีครับ แล้วก็ตามด้วยแป้งปกปิด จริงๆไม่ต้องหาแป้งก็ได้นะ นี่ จะหมดแล้วอ่ะ แต่ห้างเปิดแล้วแต่ว่าเคาน์เตอร์แบรนด์ยังไม่เปิดเลยอ่ะจะบอกว่าพังมากถ้ามันไม่มีแล้วนะพังมาก วันนี้ใช้แบบอย่างประหยัดที่สุดนะครับ หนึ่งพัน บาท คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเขาเคาน์เตอร์แบรนด์เขาเปิดแล้วเดี๋ยวเราต้องรีบแบบไปเหมาแบบ สาม สามกระปุกสวัสดีพี่โนด้วยนะครับ สวัสดีพี่โนเสียงหวาน พี่โนไปทำงานยัง สวัสดีคุณพา ปะ ไพศรีนะครับคุณประไพศรี นะครับ หลายขั้นตอนใช่พี่ตา กว่าจะเป็นลูกกบเสียงหวานได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะพี่ <laughs> กำลังไปค่ะเดินทางปลอดภัยนะครับพี่ ที่นู่นอากาศเป็นไงบ้างดีเปล่า ช่วงนี้เขาเรียกเขาฮิตคิ้วอ่าอะไรคิ้วไฟช็อตนะครับผมช็อตมาตั้งหลายปีแล้ว <laughs> เพราะว่าแป้งมันจะไปเกาะที่คิ้วใช่ปะ เราก็จะต้องเอา มาสคาร่าเนี่ยแหละนะครับไม่ต้องจุ่มอะไรเลยนะครับปัดให้มันตั้งๆขึ้นเหมือนไฟช็อตอ่ะเออเป็นการปรับโหงวเฮ้งด้วยนะครับบอกเลยนะครับ อืม สวัสดีคุณชายพาร์ค สิบเก้าองศาวิอากาศเย็นสบายเลยน่าอิจฉาจัง เมื่อไหร่เมืองไทยจะมีอากาศแบบนี้บ้างเนาะ คงจะฟินมากเลยอ่ะอืม ขั้นตอนการเป็นลูกกบยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ยังมีการเซตผมนะครับ เพื่อให้เป็นเกาหลีมากยิ่งขึ้น คิ้วแปดมิติ ผม ทักไปแล้วครับได้จ้ะพี่ขอเบอร์หน่อยครับด่วนศูนย์ แปด เก้า แปด สอง หก สาม หก ห้า สี่ครับสายแจ๊ะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง หก สาม หก ห้า สี่นะครับเดี๋ยวกบทักไปแป๊บหนึ่งขอโม้โม้ในแชท inbox ก่อน สวัสดีครับแบงกี้วินเนอร์นะครับ สวัสดีนะครับทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับ ก็ มีข่าวแว่วๆว่าเดือนมิถุนายนนะครับลูกกบเสียงหวานจะได้ทำขวัญแต่งานก็ยกเลิกไปเยอะแล้วเหลืออยู่ประมาณ หกเจ็ด งานนะ <laughs> เออ รู้สึกไม่ดีเลยอ่ะงานน้อยมากเลยอ่ะไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้ ก็ยกเลิกไปแล้วบางคนก็ไม่บวชเลย บางคนก็เลื่อนไปแบบไม่มีกำหนดนะครับ เป็นไงเกาหลียัง ไปแล้วเบื่อพระเอกเมามอยเก่งจะหนีเข้าบ้านต้อมติ่งมิวกัฟแล้ว อื้อหือที่ชะ มียองานลิเกไม่มีแล้วใช่ไหมมีหนึ่งงานครับ เดือนเมษาเอ้ยเดือนมิถุนายนยังเหลืองานลิเกอีกหนึ่งงานนะครับ คือลุ้นมากตอนนี้ว่าจะยกเลิกเปล่า งานวันเกิดหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดเนืองจำนงนะครับ แสกกลางหล่อเลย <laughs> อ่ะ มันก็นิดนึงเนาะ ให้สมกับที่เรานะครับมีความชำนาญเรื่องการทำผมนะครับ <laughs> นี่ ภาษาชาวบ้านแล้วทรงแบกหีควาย <laughs> ทรงผมเกาหลีนี่ขอให้บอกเถอะนะครับ <laughs> ผมดูตามซีรีส์พระเอกคนไหนทำได้แล้วก็ต้องแอบไปทำตามนะครับ สวัสดีคุณอัมพรไทยทาไทยสงฆ์ ผมจดไม่ทันครับอ๋อเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ศูนย์แปดเก้า แปดสองหก สามหกห้าสี่ ศูนย์แปดเก้า แปดสองหกสามหกห้าสี่ น่าจะหาแล้วนะครับ แบงกี้เป็นไงบ้างงานหมอลำได้เล่นมาไหนหรือว่าปิดวงไอปิดวงไปแล้ว เปิดวงฤดูกาลไหนวันไหนยังไงบอกนะเผื่อไปเที่ยวนะครับ วันนั้นไปดูหน้าเวทีก็ไม่มีโอกาสได้ เข้าไปทักทาย กลัวจำกบไม่ได้นะครับ นั่งอยู่หน้าเวทีอะ แต่หมอลำส่วนใหญ่ <laughs> ก็ไปดูกับทุกคณะเลยอะ นี่เห็นไหมเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับพี่นุ้ยนะครับคนรักฟิลกิติกรนะครับ เป็นคนที่มีเฟซเยอะที่สุดนะครับ โทรศัพท์มี มีหกเครื่องนะครับ เขาเข้าเฟซนั้นออกเฟซนี้อะไรอย่างนี้นะครับ ช่วงนี้งานนายกเริ่มหมดเลยครับใช่เหมือนกันเลยแย่เนาะ ชีวิตพังมากเลยอืม สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้เปิดวงเมื่อใด บอกด้วยนะครับเดี๋ยวไปเป็นกำลังใจหน้าห้าน กัดเก่ง อ้าว ก็พี่นุ้ยใช้ Facebook หลายเฟซจริงๆนี่กบก็ไม่ได้โกหกใช่ปะ อืม ดูข้างหลังมันทุยๆหน่อยนะ เสร็จแล้วครับ ผมอยากจะไปดูที่ตอนเย็นนี้ได้ปะไปดูได้นะครับไปดูได้เลยผมมีป้ายปักอยู่ขับรถไปเลย เดี๋ยวโทรวิดีโอคอลหากันสายแจ๊ะนะไปได้เลยนะครับที่สวยนะติดถนนใหญ่ไอ้ติดถนนทางเข้าเขาลูกช้างอ่ะติดถนนน่ะ แล้วก็ อยู่หลังโรงเรียนประมาณแปดร้อยเมตรมั้งเลยโรงเรียนไปหน่อยนึงอยู่ซ้ายมือนะครับ โอเคเดี๋ยวผมโทรหาแล้วกันสวัสดีคุณสมายนะครับ นี่ทรงนี้เป็นทรงไปตลาดนัดนะครับเดี๋ยวผมจะไปตลาดลงเกลือนะครับ เหมาะกับการไปตลาดลงเกลือถ้าทรงนี้นะ เปิดร้านตัดผมดีไหม มีความชำนาญเรื่องทำผมนะ <laughs> ไปละบ๊ายบาย ไซโยนาระมาสามโชนะครับมาภาษาญี่ปุ่นแล้ว อ่ะนะ <laughs> สวัสดีเจ๊เกียวนะครับ บ๊ายบาย